มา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  มากินข้าวนะจ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะช่วงนี้ลงคลิปห่างหน่อยนะพอดีจนค่ะจน ไม่ <laughs> ค่อยมีเวลา วันนี้ฉันไปทอล์กสินค้า กาแฟคอดิพลัสที่ตึกแกมมี่นะคะแล้วก็ แวะซื้ออาหารร้านโปรดที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดชื่อร้านอีสานเมืองยศนะคะ อยากบอกว่าลาบเป็ดอร่อยที่สุดในโลกอันนี้ฉันไม่ได้ยอ ฉันสั่งเขาเป็นอันนี้พิเศษนะสั่งพิเศษถุงละ สามร้อยสั่งมาสี่ถุงมาแบ่งลูกแบ่งแม่บ้านแบ่ง วอเตอร์ก็ชอบค่ะ แล้วก็อันนี้ ต้มข่าไก่ค่ะ ร้อนๆรับรองกินเผ็ดๆแซ่บๆแล้วก็สดอันนี้นะโอ้โหยังอร่อยของเขาอร่อยจริงๆค่ะเป็นเนื้อไก่เป็นอกไก่นะคะแบบสไตล์ฝรั่งกินนะนี่ ส่วนอันนี้อุ้ย ตำไข่เค็มค่ะ อันนี้เพื่อนๆวอลเตอร์มาจากเนเธอร์แลนด์มาจะพาเขาไปกินเขาสั่งนะฝรั่งเขากินนะคะอันนี้ อร่อยรส รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานส่วนอันนี้โอ้โห นี่ค่ะ แกงเปลือแกงลาวนี่แหละค่ะ อร่อยมากอร่อยจริงๆจริงๆก็มีห่อหมกอีกนะ แบบมก มกหน่อไม้อะแต่ว่าวันนี้เขาเหมือนของมันมดนะคะ เอาล่ะ ฉันไปแต่เช้าค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลย ขอจัดซะหน่อยนะวันนี้ เอาลาบเป็ดก่อนเลยลาบเป็ดอร่อยที่สุดค่ะ อร่อยจริงๆใครมีแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าขายแพงด้วยนะไม่แพงนะคะ ข้าวเหนียวก็มีแต่ว่าขอกินข้าวเจ้าก่อน อืม ซื้อกลับบ้านค่ะ มานั่งกินกับบ้าน ปลอดภัยกว่า อืม อืม ผัก กินกับผักกาดเนี่ย มันต้องอย่างนี้เลย อืม ไม่ได้กินมาหลายเดือนมาก อืม ปีกว่า ตั้งแต่โควิดมา ทั้งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามปกติจะต้องมีเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่ง ร้านเขาก็ปิดด้วยแหละ นี่พอเริ่มได้เปิดเขาก็เปิดกลางวันด้วย สั่งกลับบ้านได้ อืม วันนี้อาจจะกินมูมามนิดนึงนะ เพราะว่าหิว อืม อืม ลองแกงเปอะ หมากับพ่อหมา <laughs> เห็นกินไหนไม่ได้เลยแหละ ตะกายเลยล่ะ ลูกโดด ลูกโดดพริกเอกะเหรี่ยง อร่อย ต้อง ต้องอย่างนี้เลยค่ะ อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย ของข้าวอร่อยจริงค่ะ แล้วสะอาดด้วย ลูกค้าต่างชาติเต็มหมดอ่ะ อืม อืม ลืมกระดาษมา ฝรั่งญี่ปุ่น คนไทยที่แบบมีแฟนฝรั่งก็พากันไปกิน
อืม
อืม ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ อืม น้ำตองไข่เค็ม มันจะเผ็ดหวานหวานเผ็ดหวานเปรี้ยว เอานะ รสชาติก็กำลังดี แต่ถ้ากินก็ราดเนี่ยสั่งปลาปลานิลเผาค่ะ ปลานิลเผาแล้วก็กินกันนี่ยังอร่อยเด้อ อืม อร่อย อะไรเนี่ย ฝรั่งสั่ง นี่ ฝรั่งสั่ง อืม อ่ะ ต้มข่าไก่ละ ข่าคือเนี่ยก็ต้องกินนะใบมะกงมะกรูดเนี่ย กินให้หมด ก็อร่อยจริง ทำตะไคร้ รสชาติชอบมันดีอ่ะ โอ้อร่อย เข้าไป ในซอยอ่ะสุขุมวิทสามสิบเอ็ด วิ่งไปประมาณกิโลนึงอ่ะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือชื่อร้านอีสานเมืองยศ อร่อย เขาใช้ของดี ของคุณภาพ ขับรถจากสุขุมวิทมาถึงนนท์ถึงราชพฤกษ์ หิวเข่า กินอาหารมันชุยชุยชุยฉันก็งัดข้าวเหนียวมา จริงๆก็ห่อประมาณเนี้ยจ้ะนี่ฉันกินมาในรถ ติดไฟแดงฉันก็โม่งข้าวเหนียวจุ่มจุ่มพวกก็มองบีบแต่ใส่ฉัน ฉันก็ยกข้าวเหนียวใส่เขามาเอาไหมกินไหม หิว หิวแบบว่า หิวแบบแป้งโต๊ะน้ำตาลโต๊ะอะแบบนั้นอะแบบสั่นเริ่ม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 เลยอะ เอาเขา เอาเข่านิดนึง กินข้าวเหนียวไปเกือบถุงละ จะกินแต่ลาบเนี่ย ต่อต่อต่อ อย่าเพิ่งรำคาญเด้ออย่าเพิ่งเบื่อนะ อันนี้ก็ถือว่ามารีวิวช่วยร้านที่ ร้านค้าที่เขา เนาะกำลังแบบอยู่ในสถานการณ์โควิดเราก็ช่วยกันไปเท่าที่ช่วยได้ อยากเผื่อคนอยากกินอาหารอร่อยอร่อยเราก็จะแนะนำให้นะ ถ้ากินก็ราดเลยอะลาบเป็ดมันจะแห้งกว่านี้หน่อยนึง นี่มันใส่ถุงมานะ ความร้อนของมันนะมันก็จะโอ มันก็จะเปียก จะเปียกนิดนึง แต่ปกติมันจะแห้งกว่านี้ ถ้ากินที่ร้านแล้วจะแห้ง ไปนะคะ ไปอุดหนุนนะถ้าเผื่อใครอยากกินอาหารอีสานแบบแซ่บๆร้านอีสานเมืองยศค่ะ อร่อยสุขุมวิทสามสิบเอ็ด โชคดีค่ะ